สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ ช่อง MR179 นะครับ โอเคครับนะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องสุ่มนะครับGoodbye 2021 นะครับ จริงๆนะครับ อันนี้พูดตรงๆเลย จริงๆนะ อาจจะเปิด100กล่อง แต่ว่าไอเนี่ย ไอเลข2เนี่ย ไอเลข2เนี่ย โคตรแพงนะครับ เดี๋ยวให้ดูราคากันก่อนนะครับว่าเลข2เนี่ยมันแพงยังไงนะเราดูที่อีเวนต์นะครับ event item เนาะแล้วก็ถ้าเราจะหาเลข2ง่ายๆเลยนะ ระดับการลงทะเบียนครับ ดูนะ นี่คือปกติเนี่ยมันอยู่ 4M นะครับถ้าขายถูกลงมาหน่อยก็ประมาณสักเกือบ 3M อย่างเงี้ยโคตรแพงแล้วเลข2นะครับ เลข2หาจากไหนหาได้3ที่ครับ ที่แรกนะ ที่แรกมันเป็นดัน110ครับผม ดัน110การ์ดแดงใบนี้นะใบนี้ที่ที่2และที่ที่3นะครับ มันหาได้3ที่ ก็คือเจเวล1นะครับ กับเจเวล3บอกตรงๆว่านะแอดเนี่ยประกาศรับซื้อนะครับ ประกาศรับซื้อมีคนมาขายประมาณ2คนหรืออยู่ประมาณสัก30อันประมาณนั้นนะครับ30อันประมาณนั้นที่เหลือหาเองหมดเลยนะครับ หาเอง70อ่ะลงใน3ดันนี้แหละ หาเอง70อ่ะ ตอนแรกก็นึกว่ามัน drop ยากใช่ไหมมันเลยแพงเนาะไม่ มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับแอดหา2วันอะแล้วแอดไม่ค่อยมีเวลาลงดันด้วยนะบอกตรงว่าไม่ค่อยมีเวลาลงดันด้วยนะ70อ่ะเฮ้ย มันไม่ใช่แล้วนะครับ มันคือมันแพงเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเซิร์ฟอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่เซิร์ฟทีเนี่ย ราคาไม่ได้แพงขนาดนี้ก็ถ้าอยากจะเสี่ยงก็โอเคเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นเซิร์ฟทีเนี่ยไม่แนะนำว่ะนะ ไม่แนะนำนะครับทีนี้นะเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูนะ เราซื้อกันเลยดีกว่านะครับ กล่อง Goodbye 2021 นะครับผม มันใช้ตัว G นะครับ ตัว O 2 ตัวนะ ตัว D 1 นะครับ แล้วก็ตัว B 1 ตัว Y 1 ตัว E 1 เลข2ใน2ตัวนะ2ตัว แล้วก็เลข0 1 ตัว แล้วก็เลข1 1 ตัว ตอนแรกจะกะจะเปิด100นะครับทีนี้มันเดี๋ยววันนี้วันที่28ละ ถ้าคุณดูใน Facebook ก็จะวันที่29นะ เดี๋ยวมันจะไม่ทันเนาะนะครับ ก็เลยเปิดก่อนดีกว่า เปิด50กล่องแล้วกันนะครับตามนี้นะครับกับเงิน 800,000 ถึงเลขมาได้1กล่องนะ เพราะนั้นเนี่ย เดี๋ยวแม่จะซื้อมา40ยืนยันการซื้อปึ๊บนะ แอดซื้อมาแล้ว40กล่องนะครับผมเดี๋ยว ขอเคลียร์กระเป๋าแป๊บหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวเราไปหาที่เปิด กันดีกว่านะ เปิดตรงไหนมันจะไม่แหลกวะ ไปตรงไหนดีไปแบบไหนดี แบบที่ไม่ค่อยไปดีกว่านะครับแบบที่ไม่ค่อยไปดีกว่า ฟอร์ตลูน่า ไอ้ตรงนี้มันเป็นดันอะนะ มันไม่ใช่เป็นเมืองให้ยืนได้นะครับ เอาไงดีล่ะ ไปกินแล้วกัน แต่กินรอบก่อน ก็เปิดกินเนาะ Return Stone ไม่พออีกนะครับเดี๋ยวซื้อ Return Stone แป๊บหนึ่งนะครับจะว่าไปเมืองต้องมีไอ้นี่ เปิดทะเลทรายแล้วกันนะครับเดี๋ยวย้ายไปแนว ลึกๆนะไปสัก40ก็ได้นะ เอาละครับนะ เดี๋ยวเรา มาเปิดกันเหมือนเดิมนะเราจะเปิดกันทีละ5กล่องนะครับ ยังมีกระตุกนิดหน่อยนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะ เราจะเปิดกันทีละ5กล่องนะเราจะไม่เปิดทีเดียว40กล่องนะเดี๋ยวมันจะ เร็วเกินไปนะครับ อ่ะ5กล่องแรก ป้าบ โอ้โหเป็นอะไรกับปีกวะเนี่ยคือแบบ รอบก่อนมันก็ปีกไปเพื่อน ปีกแล้วเลย ฮะ ปีกแล้วเลย อันนี้มันเป็นชุดกลุ่มใช่ไหมอันนี้เป็น Perfect Call High 8 +6 นะครับExtreme Call ขั้น10โอเคอันนี้โอเคเลย คืออันนี้ลืมบอกไปนิดนึง เงิน M เนี่ย เงิน M เนี่ยที่ซื้อไม่รวมไอ้เลข2เนี่ย ประมาณสัก 100M นะครับประมาณ 100M นะ ส่วนไอ้เลข2เนี่ย ฟาร์มเองนะนับดีไหมไม่ต้องนับแล้วกันนะครับตีว่าไอ้งบอะ 100M นะครับ อันนี้ออกอันเดียวก็เกือบจะได้ทุนละ นะ ชุดอันนี้นะครับชุดอันนี้เดี๋ยวใส่ให้ดู เป็นชุดนี้ นะเป็นชุดนี้ โอเค เปลี่ยน ปีกดูไหมปีก แต่ว่าปีกแอร์ต้องเปิดก่อน ปีกเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ เคลียร์ไป5กล่องแรกนะครับ กล่องที่2นะฮะ5กล่องที่2ปึ๊บ โอ้ Perfect Call High ขั้น10เอาวะ ถือว่าใช้ได้ ถือว่าเนี่ย ใน5กล่องอ่ะ มันจะมีของมีราคาสักชิ้นหนึ่งมันโอเคมากเลยจริงๆนะ อันนี้มันเป็นยาปีกนะครับ ผูกมัด ผูกมัดได้ดี แล้วก็เป็นชั่วโมงด้วยกินไปเลยนะ อันนี้ซ้ำนะครับ ซ้ำไม่นับนะ เดี๋ยว มันไม่ซ้ำเมื่อไหร่นะ มีของแปลกออกมาเมื่อไหร่เดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับ ต่อไป Extreme Core ข้างหน้า มันก็ยังดีวะ มันก็ยังดีวะ อันนี้เป็นปีกเหมือนกันนะครับ แต่คนละสีกัน เนี่ย คนละสีกันแค่นั้นเอง ต่อไป นะครับ ต่อไป โอ้โห แม่ง3เม็ดเท่านั้น <laughs> 3เม็ดเลยเหรอ แต่ไอพวกนี้มันไม่ค่อยแพงนะครับ บอกตามตรงว่ามันไม่ค่อยแพง Extreme Core 3เม็ด รวย Extreme Core นะ ต่อไปนะครับ 5กล่องต่อไป เอา Perfect Core 10 นะครับ อีกเม็ดหนึ่งแล้วก็ High Head 6 อีกเม็ดหนึ่งนะครับ จริงๆอ่ะ 6 อ่ะ จริงๆ 6 มันไม่แพงนะเว้ย แต่อันเนี้ยไม่รู้ราคานะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูนะ ทีนี้นะครับ ต่อกันไปอีก5กล่อง โอ้ย เอ้ย เอาวะ เอาวะ อีก5กล่องนะ โอ้โห เฮ้ย เพิ่งเน่ากล่องนี้ บอกตรงว่า เพิ่งจะเน่า5กล่องนี้นะครับ คือไอ้5กล่องนี้ไม่มีของมีราคาเลย เพิ่งจะเน่า5กล่องนี้เองนะครับ อันนี้กินไปก่อนนะ เดี๋ยวดู5กล่อง อันนี้นะครับ ว่าเน่าไม่เน่านะ เอา7ว่ะ Perfect Core Head 7นะครับ เสร็จทีนี้นะครับ เราจะมีอีก10กล่อง ถูกไหม เรามี10กล่องนะครับ อันนี้รอบก่อนนะครับ มีคนบอกเอสมาว่า ถ้าเปิดทีละ10กล่องเนี่ย มันจะ ได้ของดีกว่านะครับ เดี๋ยวรอบนี้นะครับ เราจะมาลองกันดูว่า10กล่องของดีจริงหรือเปล่านะ ตรงนี้เลยนะครับ10กล่องไป ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วมันต่างจาก5กล่องไง เอ้ย ไม่ต่างเลยนะครับ ไอ้นี้แต่ว่าไอ้นี้ลองครั้งเดียวนะ แต่สำหรับเอสถือว่าไม่ต่างเลย ไม่ต่างจาก5กล่องอะ นี่คือ สุ่มประมาณเท่านี้ ทีนี้เราไปดูของ ที่เราขายได้นะครับ ว่าเราขายอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน Extreme Core 4นะครับเม็ดละ 2M High 6นะครับ เม็ดละ 2M เหมือนกัน High 10 High 10 เม็ด 18M นะ High 10 เม็ด 18M อันนี้Extreme Core 5นะครับ 6M แล้วก็ Extreme Core 6 10M นะครับ มีอะไรรู้สึกว่ามี 10โผล่มาหนึ่งเนี่ย 10 นะครับ Extreme Core 10 199M นะ เพราะฉะนั้น สรุปทั้งหมดน่าจะได้แค่ทุนคืนนะครับ เพราะว่า ไอเลข2ไอเลข2ตัวดีที่หายไปแล้วเนี่ยไอเลข2ตัวดีเลยนะครับ น่าจะได้แค่ทุนคืนกำไรกันนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าฟลุกได้อันนี้มานะครับ ส่วนอย่างอื่นก็อย่างที่เห็นนะครับ ราคามันก็ไม่ได้แพงมากมายอะไรนะครับ ของที่ออกมานะครับ พวก costume อะไรก็ที่แอดได้มาเป็นวันหมดเลยนะครับ เป็นวันหมดเลยเท่าที่คุณเห็นนะครับผม ทีนี้นะครับ ถ้าใครจะเปิดนะ ถ้าใครจะเปิดนะครับ บอกตรงๆว่าไอ้เลข2เนี่ยเราไปฟาร์มหาเองเถอะมันแพงมากจริงๆนะครับ เนี่ย 45M อย่างเงี้ยแพงเกินนะครับ หรือคุณจะซื้อกล่องที่เขาแลกมาแล้วก็ 9M ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าอันนี้บอกตรงนะว่าไม่แนะนำให้ไปเปิดเล่นกันนะครับ อันนี้มาทำให้ดูเฉยๆว่า เอ้ยของมันดีหรือเปล่านะ ส่วนของอะไรที่เราอยากได้กันนะจอแดงจอขาวก็ยังไม่เคยเห็นสักทีนะครับ โอเคครับนะวันนี้มีเท่านี้ครับผมบ๊ายบายครับ